สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้งพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวนะคะ วันนี้ตีก็จะมาอัปเดตเรื่องราวแล้วก็ภาพบรรยากาศนะคะ วันนี้ตีเองก็ได้มารีวิวนะคะ ถ่ายทอดบรรยากาศอยู่ที่บ้านนะของตีเนาะก็แล้วกันเนาะ อยู่ที่ฝั่งลาวนะคะ จะมีบรรยากาศแบบไหนเราก็ติดตามกันชมกันต่อไปนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเนาะ คลิปนี้นะคะ ตีจะพาพี่ๆ FC ทุกท่านไปเลี้ยงงัวเนาะ กลับจากประเทศไทยมาทำอะไรอยู่ที่บ้านนะคะ ก็มีตามธรรมชาติเนาะ คนบ้านนอกคอกนานะคะ ตามชนบทก็อย่างว่านี่แหละค่ะ อาชีพหลักก็คือทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวน แต่ช่วงนี้ฝนตกเนาะ หน้าฝนนะคะ ก็คือรอให้น้ำแห้งก่อน พอดีน้ำมาก น้ำมากแล้วทีนี้น้ำก็ท่วมบ้าน ไม่ได้ท่วมบ้าน ท่วมแปลงผักแปลงที่สวนนะคะ ทุกคนต้องรอน้ำลดก่อนถึงจะได้ทำนะคะ ช่วงนี้ก็คือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็รอเกี่ยวข้าวกันไปต่อนะคะ ทุกคน ก็คือรายได้มีอะไรบ้าง รายได้ช่วงนี้ก็ต้องจกถุงแล้วค่ะทุกคนเนาะ ช่วงนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ เวียกประจำนะคะ ไล่งัวออกจากคอกตอนเช้า ตอนแลงก็ไล่งัวเข้าแหล่งนะคะ ทุกคน ก็เสาร์อาทิตย์ก็เป็นลูกกับหลานนะคะ ทุกคนมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะ ทุกคน เลี้ยงแต่งัวค่ะ ไม่ได้เลี้ยงควายนะคะ มีแต่งัว แล้วค่ะ วันนี้ก็มาช่วยอีแม่นะคะ ไล่งัวออกคอกไปที่จุดที่เขาเรียกว่าไปที่คลังนะคะ ไปกินหญ้ากินหยุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ ตรงที่เพิ่นจัดไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอะค่ะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้เลี้ยงงัวก็ได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ได้เลี้ยงสะสายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แต่ก่อนนู้น 10 ปี 20 ปีขึ้นหลังเนาะ สมัยตียังไม่ได้ไปไทย ตอนนั้นเพิ่นเลี้ยงงัวนี่เลี้ยงปล่อยนะคะ พี่ๆ ทุกท่าน งัวแต่ว่าก็ยอมรับว่าเพิ่นจำงัวตัวเองได้จังใดนะคะ งัวแต่ละตัวก็คล้ายๆ กันหมดเนาะ พี่ๆ ทุกท่านแยกออกนะคะ ว่างัวใครเป็นงัวใครนะคะ ก็ยอมรับว่าความจำเพิ่นดีมากเลยนะ ก็เพิ่นเลี้ยงทุกมื้อทุกมื้อเนาะ เพิ่นก็เลยจำว่างัวเพิ่นเป็นรูปทรงแบบไหน สีไหน ตาแบบไหน แยกออกตัวนั้นตัวนี้ ตีนี้แยกไม่ออกเลยนะ ถ้ามันเข้ากลุ่มเดียวกันเนาะ นั่นแหละค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน สมัยก่อนนี่โอ้ย เพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัวเป็นคลังนะคะ ก็คือเพิ่นจะเลี้ยงทั่วๆ ไปเลย เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็คือแต่ละพื้นที่เนาะ แต่ละพื้นที่เพิ่นก็จะมีการทำรั้วทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนเต็มไปหมดแล้วนะคะ พื้นที่ว่างแทบจะไม่มี เพราะอีกอย่างหนึ่งพื้นที่ว่างนี่จุดไหนที่มันว่างนะคะ เพิ่นก็มีนายทุนจีนเพิ่นมารับเช่าอย่างเงี้ยเป็นราคาสูง
พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคน กลับจากไทยมาก็กลายเป็นเด็กเลี้ยงงัวแล้ว ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะเด้อ กลายเป็นเด็กเลี้ยงงัวแล้วนะคะ วันนี้มาเอางัวออกจากคอกไล่มาที่คลังนะคะ ทุกคน ไล่มาที่คลัง มาเลี้ยงอยู่ที่คลังนะคะ พอดีเด็กๆ ลูกชายแล้วก็หลานชายไปโรงเรียนเนาะ ก็เลยได้มาไล่งัวออกมากับอีแม่ ก็เลยว่าได้มาเฝ้างัวอยู่นี่นะคะทุกคน อีกสักพักหนึ่งก็ถึงจะกลับนะคะ ก็คือเอางัวมาแหล่งไว้ตรงนี้ก่อน เอามากินหญ้า
ดูนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันแต่ละวันเนาะ รายได้นะคะ รายได้คือโลนู่นแหละค่ะ เก็บผลผลิตเมื่อขายนู่นละเนาะ พี่ๆ ทุกท่าน แต่ตอนนี้ยังเลี้ยงอยู่นะคะ ก็เป็นงัวบ้านแบบ แบบใน เป็นงัวน้อยนะคะ พี่ๆ ทุกท่าน ตัวไม่ใหญ่เหมือนอยู่ไทยนะคะ ก็เลี้ยงหญ้า ก็หญ้านี่ก็จะปลูกเอานะคะ แต่สมัยนี้อะหญ้าหาค่อนข้างแบบเพิ่นจะไม่ได้ปล่อยปละละเลยเหมือนแต่ก่อนแล้ว สมัยนี้คือเลี้ยงต้องมี ต้องล่ามหรือว่าต้องมีคลังให้เลี้ยงไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนนู้นสมัยตียังเล็กๆอ่ะ ก็สมัยนั้นก็เลี้ยงปะเลี้ยงปล่อยได้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะ ไม่มีขอบเขตไม่มีอะไร งัวบางตัวก็ตกน้ำตกในไหลไปลำน้ำลำในไปทั่วอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นต้องมีขอบเขต คือมีการกั้นรั้วกั้นอะไรแต่ละพื้นที่ไม่มีที่ว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นพื้นที่การทำการเกษตรนะคะ เป็นพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่นะคะ ก็พื้นที่ว่างหรือว่าตรงไหนเป็นดินโคกดินว่างบ้างนี่ก็มีนายทุนจากต่างประเทศ อย่างเช่นเป็นนายทุนจีนอย่างเงี้ย เพิ่นก็มาเช่าเป็นจำนวนมากเลยนะคะ คือปลูกสวนกล้วยนะคะ ทำการเกษตร แล้วก็ให้ เขาเรียกว่าให้คนลาวนะคะ เป็นลูกมือ ก็เลยเรียกว่าทำให้คนลาวก็บางกลุ่มบางพวกก็จะมีเวียกเฮ็ดงานทำอย่างเงี้ยค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวน แต่ส่วนใหญ่เนาะ วัยรุ่นประมาณ 25 หา 38 ปีนี่ก็จะไม่ได้อยู่บ้านแล้ว ก็คือออกไปขายแรงนะคะ ไปหาเงินอยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปไทย ไม่ว่าจะไปเกาหลี ไม่ว่าจะไปญี่ปุ่น เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็มีเปิดกว้างแล้วเนาะ เปิดกว้างส่งแรงงานออกต่างประเทศนะคะ เพิ่นจะมีโควต้ามาแต่ละโควต้าของแต่ละปีอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ แต่ละปีแต่ละปีเพิ่นจะมีช่วง จะมีหลายบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ มานำไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานขายแรงเนาะ ส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะเป็นเด็กๆ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่อายุประมาณ 39 หา 40 ขวบขึ้นไปนะคะ เหลืออยู่บ้านนะคะ ทุกคนก็จะไปมีเวียกเฮ็ดงานทำอะไรบ้าง เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็อย่างว่าแหละเนาะ การทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนก็เป็นช่วงเป็นช่วงนะคะ รายได้ก็จะเป็นไม่เป็นเดือนนะคะ จะเป็นประมาณ 2 เดือน 3 เดือน แต่ส่วนใหญ่เพิ่นจะทำสวนก็ยังว่าสวนดั้งเดิมนะคะ สวนดั้งเดิม แต่ดั้งเดิมว่าคนอยู่แถวร่องแม่น้ำนี้ แต่เส้นปู่เส้นย่าเส้นพ่อเส้นแม่ก็จะเป็นเพิ่นจะปลูกข้าวนะคะ ข้าวก็จะเป็นข้าวนาปีนะคะ จุดไหนที่มีน้ำขึ้นหรือว่าเป็นน้ำนาแซงอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เพิ่นก็จะปลูกสองฤดู ฤดูนาปีแล้วก็ฤดูนาแซงนะ อันนี้คือห้วยนะ ห้วยนี้ก็ โอ้โห ใช้งานมาหลายสิบปีเหมือนกันนะคะ สมัยก่อน สมัยตี ยังไม่ทันได้ไปไทยเพิ่นยังทำแบบเขาเรียกว่าสะพานไม้นะแต่ว่าสะพานไม้เสริมเหล็กล่ะค่ะพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มทำเป็น สะพานไม้ผสมเพิ่นเรียกว่า ปูนนะคะเพิ่นเรียกว่าอะไร เป็นคอนกรีตล่ะค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มทำเป็นคอนกรีตนะคะนั่นแหละค่ะก็จะมีไม้ผสมด้วยแต่สมัยเตียเพิ่นจะใช้ไม้ แทบทุกอย่างเลยนะสมัยตีแล้วก็ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีการพัฒนาไปแล้วเนาะพี่ๆทุกท่านนะคะเพิ่นจะเป็นมีเหล็กมี ปูนผสมนะเดี๋ยวนี้แต่ว่าสมัยตีเพิ่นจะใช้ไม้นะคะไม้นะคะจะเป็นน้ำตอนนี้น้ำก็คือว่าแห้งนะสมัยเห็นไหมคะพี่ๆทุกท่านตีมาแรกๆน้ำจะท่วมถึงตรงใบไม้ด่างอยู่ข้างบนนะคะทุกคนเนาะน้ำจะขึ้นแต่นี้น้ำลดเยอะแล้วแล้วก็ยังเป็นแหล่งทำมาหากินอย่างเช่นปูปลานาน้ำนะคะเก็บหอยเก็บปูอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นห้องน้ำที่ทำการเกษตรได้นะคะเพิ่นจะกั้นฝายไว้ข้างบนเนาะกั้นฝายไว้ข้างบนแล้วเพิ่นก็จะเอาไส้น้ำนำไส้น้ำขึ้นไป หดผักหดมีปลูก พืชทำการเกษตรอย่างเช่นปลูกบักเต้าบักแตงปลูก บักอึอะไรหลายๆอย่างนะคะพี่ๆทุกท่านแต่ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะพากันลงมาทำสวนอยู่ริมแม่น้ำงื่มมากกว่านะ แล้วก็ ว่างๆหรือว่าไม่ว่างก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอย่างตื่นแต่เช้ามาไหลเบ็ดไหลมองอะไรอย่างเงี้ยบางคนเพิ่นก็ยามแลงประมาณ 4 โมง 5 โมงอย่างเงี้ยเพิ่นก็ลงไปไหลเบ็ดไหลมองและพื้นที่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นเส้นทางมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านจากทางทิศตะเวนจากทิศเหนือก็แล้วกันนะคะจากทิศเหนือมุ่งหน้าสู่ทางทิศใต้ที่นี่เพิ่นจะ ไล่ทิศเหนือทิศใต้แบบไหนเพิ่นจะไล่ตามแม่น้ำนะคะพี่ๆทุกท่านน้ำไหลลงทางไหนคือทางนั้นคือทางใต้แล้วก็จุดไหนที่น้ำ ไหลลงมานะคะจุดไหนที่เพิ่นเรียกว่าทางเหนือเพิ่นจะเอาเป็นจุดที่ทางน้ำไหลลงไปถึง ทางใต้ก็คือทางน้ำไหลลงนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศอยู่บ้านตีก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะธรรมชาติสวยอากาศดีวิวบรรยากาศก็จะช่วงนี้ยังเป็นแบบยังไม่มีพืชผักยังไม่มีพืชการเกษตรสักเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่หน้าฝนอยู่นะคะฝนตกบาง จุดที่เพื่อนทำการเกษตรน้ำก็ท่วมอยู่ต้องรอน้ำลดประมาณเดือน11 12เดือน10 11 12ในประมาณนี้เพิ่นก็ได้เริ่ม ไถหัวไถสวน ทำไร่ทำสวนนะคะทุกคนส่วนใหญ่สวนส่วนใหญ่นี่เพิ่นก็จะปลูกประเภทแบบ3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะประเภทเป็นเรียกว่ามันแก้วมันดั้งอย่างนี้แล้วก็ทางบ้านตีเพิ่นมันตะเกียวตะเภาทางบ้านตีเพิ่นจะเรียกว่ามันเผานะคะมันเผาอยู่ที่นี่ทั้งหวานทั้งหอมนะคะพี่ๆทุกท่านหวานมากอร่อยมากนะคะแล้วก็จะเป็นแบบ เพิ่นเรียกว่า อร่อยอะค่ะทุกคนเนาะแบบมันเป็นพื้นที่ดินที่ว่าน้ำท่วมใหม่แล้วก็ พื้นที่นี้มันจะปรับเปลี่ยนใหม่นะคะจะมีธาตุเพิ่นเรียกว่าธาตุอาหารให้ กับ พืชของเราเยอะมากนะคะ แล้วว่าการใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นนี่เพิ่นก็จะใส่เป็นบางอย่างนะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะฉีดเอานะคะทุกคน ทางบ้านตีเพิ่นจะใช้เครื่องพ่นยามากกว่านะคะ จะเป็นบางฉีดยาใช้คนฉีด บางคนที่มีค่อนข้างมีแบบทุนมากเพิ่นก็จะใช้เครื่องพ่นยานะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเป็นการเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เพิ่นจะปลูกแบบเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม อันนี้เพิ่นจะเรียกว่าหน่อแย้นะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน หน่อแย้นะคะ เมื่อตะกี้นะคะ หลังบ้านไปก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา ตอนนี้ก็เข้าเขตหมู่บ้านแล้วเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรเยอะนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านมาชมบรรยากาศหารายได้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือได้รายได้จากการทำถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศอยู่บ้านก็แบบนี้เลยเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า